ปิ้งวันนี้นะคะเราก็จะมาขอของขวัญให้พี่สาวเราเอากันค่ะ อย่างแรกนะคะก็จะมี กล่องนะคะ อย่างที่สองนะคะก็จะมีริบบิ้น อย่างที่สามก็จะมี ขนตาปลอม อย่างที่สี่นะคะก็จะมี ที่เขียนขนที่เขียนตาค่ะ แล้วก็จะมีลิปสติกพี่สาวเราต้องชอบแน่เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะลองเอาไปให้พี่สาวดูนะคะ พี่สาวจะทำหน้ายังไง เดี๋ยวเราจะเอาของขวัญไปให้พี่สาวกัน
แล้วก็ ตีน โอ้โหต้องใช้เลยต้องใช้เลย เป็นคนเลือกใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวขนตา ขนตานิดเดียวไม่พอ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปการให้ของขวัญในวันนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ บ๊ายบาย